มาดามวิลล่าสวัสดีค่ะ วันนี้มาดามจะพาทุกคนไปรู้จักกับกลุ่มชีสยอดนิยม พร้อมแนะนำไวน์ที่จับคู่แล้วเสิร์ฟเมื่อไหร่ก็ไม่มีพลาดค่ะ กลุ่มแรกเป็น fresh cheese นะคะ ชีสสดที่ยังไม่ผ่านการบ่ม เนื้อนุ่มละมุนและมีรสเปรี้ยวธรรมชาติ ตัวอย่างเช่นริคอตต้า มอสซาเรลล่า คอตเทจ เฟต้า หรือโกลด์ชีสค่ะ ไวน์ที่เข้าคู่กันได้ดีนั้นนะคะ ควรจับคู่กับไวน์ที่เปรี้ยวสดชื่นและสัมผัสบางเบา ตัวอย่างเช่นโรเซ่พิโนกริจิโอหรือซูวิยงบรองค่ะ หรือถ้าใครชอบไวน์แดงก็สามารถเลือกพิโนนัวหรือเกรอนาชที่สัมผัสเบากลิ่นผลไม้ชัด ต่อกันที่กลุ่มที่ 2 ค่ะ soft ripened cheese ชีสกลุ่มนี้ผ่านการบ่มในระยะเวลาสั้นๆ ด้านนอกจะมีผิวเคลือบบางๆ สีขาวนวล พอหั่นออกด้านในจะยังนุ่มละลายได้ในปาก ตัวอย่างที่เรารู้จักกันดีนะคะ อย่างเช่นบรีและกามองแบร์ค่ะ มาดามแนะนำให้จับคู่กับ light and dry white wine นะคะ อย่างเช่น sparkling wine หรือโรเซ่จะช่วยตัดความมันของชีสได้อย่างสดชื่นเลยค่ะ แต่ถ้าคุณชอบอะไรที่แน่นขึ้นอีกนิด แนะนำให้ลอง unoaked Chardonnay หรือเชอร์เนงบรองเลยค่ะ จะช่วยเสริมเนื้อสัมผัสให้กลมกล่อม กลุ่มต่อมาเป็น semi hard cheese หรือชีสกึ่งแข็ง ชีสกลุ่มนี้จะมีรสชาติอ่อนละมุนไม่จัดจ้าน ตัวอย่างที่คุ้นเคยกันดีเช่นเกาด้ากรูแยสวิสชีสและเอมเมนทัลชีสค่ะ มาดามแนะนำให้จับคู่กับไวน์ที่มีสัมผัสเบาถึงกลาง เพื่อให้รสชาติของชีสกับไวน์ balance กันได้อย่างพอดี ลอง dry white wine อย่าง Lightly Oaked Chardonnay หรือจะเป็นไวน์แดง medium body อย่างกาเบเนฟรองและคาริยอง ก็เข้ากันได้ดีแบบไม่กลบรสชีสเลยค่ะ แต่ถ้าใครชอบไวน์นุ่มๆดื่มง่าย เมอร์โลก็เป็นตัวเลือกที่มาดามแนะนำค่ะ มาถึงกลุ่มที่รสเข้มจัดเต็มอย่าง hard cheese กันบ้างค่ะ ชีสกลุ่มนี้จะมีรสเค็มเข้มข้นกว่าชีสทั่วไป เพราะผ่านการบ่มนานทำให้เนื้อแน่น กลิ่นหอมชัด และเคี้ยวแล้วเต็มคำค่ะ ตัวอย่างที่เรารู้จักกันดีเช่นเชดดาร์มันชาโกพามิจาโนเรจิอาโนเปโกริโนโรมาโนและกรานาพาดาโนค่ะ จับคู่ได้ดีมากกับไวน์ขาวที่มีกลิ่นผลไม้และเนื้อบางเบาอย่าง sparkling wine ความซ่าจะช่วยตัดความเค็มได้พอดี และความเค็มของชีสนะคะก็จะช่วยลดความเปรี้ยวของไวน์ขาวด้วยนั่นเองค่ะ หรือถ้าอยากได้รสเข้มขึ้นอีกระดับมาดามแนะนำไวน์แดงเนื้อกลางถึงหนักอย่างกาเบเน่โชวิยองและเปอร์ติเวโด ความเค็มของชีสจะช่วยให้แทนนินหรือความฝาดในไวน์แดงนุ่มลงอย่างน่าประทับใจเลยค่ะ และสุดท้ายกับชีสที่หลายคนหลงรักและแอบกลัวนิดๆ นั่นก็คือบลูชีสนั่นเองค่ะ ชีสกลุ่มนี้จะมีจุดสีฟ้าหรือสีเขียวที่เกิดจากเชื้อราในการบ่มถือเป็นเสน่ห์เฉพาะตัวแต่ไม่เป็นอันตรายแน่นอนค่ะ เช่นกอร์กอนโซล่าล็อกฟอร์ดและสติลตันชีสค่ะ ด้วยความที่เขามีกลิ่นแรงรสจัดและเค็มนิดๆนะคะ จึงเหมาะกับ fruity sweet wine อย่าง sherry wine รีสลิงหรือ port wine นะคะ ความหวานจะช่วย balance ความเค็มและกลิ่นของชีสได้พอดี หรือถ้าอยากสู้รสกันแบบจริงจังนะคะ มาดามแนะนำไวน์ที่มีโครงสร้างชัดเจนเลยค่ะ อย่างเช่นชาร์ดอนเน่เมอร์โลซีล่ากาเบเน่โซวินยอง หรือซินฟันเดลค่ะ รสชัด รสจัดพอจับคู่กันถูกก็ไม่กลบกัน แต่กลับเสริมกันอย่างมีมิติค่ะ การจับคู่ชีสกับไวน์ไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ แค่เข้าใจรสชาติและเลือกในแบบที่คุณชอบก็พอแล้วค่ะชอบวัตถุดิบคุณภาพได้ที่ Villa Market Super ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้งบน Play Store และ App Store ค่ะ